สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราหมูยนต์มานำเสนอขายรถเช่นเคยครับ วันนี้ผมขอเสนอเป็นตัว HILUX REVO นะครับ ตัวนี้เลยเครื่อง 2004 ดีเซลนะครับ ตัวนี้เป็น 4 ประตูครับ ตัว E นะครับ ตัวกลาง ตัวนี้ใส่ชุดแต่งจัดเต็มนิดนึงเป็นชุดแต่ง TRD นะครับ รอบคัน part รอบคันเลย ตัวนี้เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ ต้องแจ้งนิดนึงนะครับ เป็น 4 ประตูตัวเตี้ย แต่เอามาแต่งให้มันจัดทรงให้เป็นแบบว่าเหมือนยกสูงนะครับ ล้อใหม่นะครับ ล้อใหม่ 4 ล้อเลยนะครับ บันไดใหม่นะครับ part สวยครับ รถเดิมไม่เคยเคลียร์สีเลย สติกเกอร์ Sportivo นะครับ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยกล้องหลังนะครับ ถ้าเป็นตัว E ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มีกล้องตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องหลังนะครับ ที่ติดเพิ่มเข้ามานะฮะ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนะครับ โอเคครับ มาดูภายในกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว E เนี่ยจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นเบาะผ้า แต่ตัวนี้แต่งมาเรียบร้อยนะครับ มีการหุ้มหนังมาเรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพนักพิงแขนนะครับ มีที่วางแก้วให้นะฮะ เนื้อที่กว้างทีเดียวนะครับสำหรับ4ประตูคันนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูทางด้านในกันนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัว E คันนี้มีออปชันอะไรบ้าง ผมจะปิดประตู แล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับ โอเค ตัวนี้ตัว E นะครับ ก็จะมี Airbag 3 ใบนะครับ จะมีใต้หัวเข่านะครับ แล้วก็มีตรงนี้ ตรงที่นั่งคนขับนะครับ แล้วก็จะมีของฝั่งที่นั่งของคนนั่งด้วยนะครับสำหรับเครื่องเสียงนะครับ Bluetooth AUX USB นะครับ CD FM ครบนะครับ ถึงจะเป็นตัวเครื่องเสียงธรรมดาก็ตามแต่รุ่นนี้ก็คือถือว่าครบแล้วนะฮะ ใช้อรรถประโยชน์คุ้มแน่นอนนะครับ ภายในเรียบร้อยนะครับ หุ้มหนังมาหมดแล้วนะครับ อย่างที่แจ้งว่าตัวนี้จะเป็นตัว 4 ประตูตัวเตี้ย แต่เอามาแต่งสูง เพราะฉะนั้นตัวเกียร์เนี่ยจึงจะมีเพียงแค่เป็น 5 สปีดก็คือ 5 เกียร์เท่านั้นนะครับ สังเกตได้ง่ายๆ ตัวนี้ก็จะมีแต่งไฟตัดหมอกนะครับ ตัวที่ชาร์จแบตจะมี 2 ฝั่งนะครับ ตัวเกียร์สามารถปรับโหมดได้นะครับ โหมดการขับขี่ จะขับแบบประหยัดหรือจะขับแบบ power mode ก็คือรอบอัตราเร่งสูงๆก็ได้ นะครับ และก็มี multi function นะครับ ในส่วนของการปรับ ในส่วนของมัลติมีเดียเครื่องเสียงนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเรือนไมล์วิ่งมา 77,000 กิโลนะครับ ถือว่าน้อยมากสำหรับปี 15 นะครับ ดูแลดีเข้าศูนย์ตลอดอายุ อันนี้การันตีครับ เช่นเคยเจ้าของมือเดียวนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าทุกอย่างครบนะครับสำหรับกระบะเนี่ย ถือว่าคันนี้ คุ้มมากๆ ออปชั่นเต็มมากๆนะครับ แล้วอย่างที่แจ้งก็คือแต่งเพิ่มเติมด้วยกล้องถอยนะครับ ก็คือกล้องถอยจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ พอดีแสงจะค่อนข้างจ้านิดนึง เอาง่ายๆว่า มาโชว์อยู่บริเวณกระจกมองหลังตรงนี้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูที่ห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ โอเคครับ มาดูที่ห้องเครื่องกันเลยนะฮะ เช่นเคยนะครับ ริ้วรอยของหัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีริ้วรอยของการขยับ การันตีความเดิมนะฮะ แก้มฝั่งคนขับนะครับ สติกเกอร์ Revo อย่างที่ผมเคยทำไปหลายคลิปแล้ว นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะครับ คานหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะคานแบบ 3 ท่อนนะครับ ก็จะมีนี้ 1 ตรงกลาง 2 แล้วก็ทางนู้นเป็น 3 นะครับ สัญลักษณ์นะครับตัว R นะครับอยู่ครบนะครับ หัวน็อตริ้วรอยสวยครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย ผมให้ดูแบบนี้เลย สดๆ รถยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องด้วยซ้ำเลยนะฮะ จะได้เห็นชัดเจนว่ารถ เดิมแน่นอนฮะ สำหรับเจ้าตัวเพจ อย่างที่มองเห็นนะครับ ปี 15 นะฮะ สติกเกอร์มอกอยู่ครบ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เดิมแน่นอนฮะ ห้องเครื่องสวยมากๆ ไม่มีริ้วรอยของการแกะฝากระโปรง ไม่มีริ้วรอยของการ ซ่อมแซมเพื่อทำสีแต่อย่างใดนะฮะ แล้วก็มีการแต่งเพิ่มเติมก็คือไฟหน้านะครับ ทั้งไฟหรี่แล้วก็ไฟ ดวงหลัก ก็แต่งเป็นหลอด LED นะครับ เรียบร้อยแล้วทั้งไฟ ด้านบนนี้แล้วก็ตัวตัดหมอกตรงนี้ก็จะเป็น LED ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะสรุปราคา สำหรับเจ้าตัวคันนี้กันครับ ครับก็สำหรับ Revo นะครับ เครื่อง 2004 ปี 15 4 ประตูคันนี้นะครับ ทางเราเสนอขายอยู่ในราคา 465,000 บาท ย้ำอีกทีนะครับ 465,000 บาท ทั้งนี้จัดไฟแนนซ์นะครับ ออกรถใช้เงินทั้งหมดเพียง 5,000 บาทเท่านั้น ในส่วนของลูกค้าที่เครดิตดีนั้นเนี่ยฟรีดาวน์ได้อยู่แล้วนะครับ หรือต้องการเงินเกิน อยากจะจัด เกินเอาเงินไปใช้ ค้าขายต่อหรือทำธุรกิจต่อก็สามารถจัดได้ถึง 550,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ทั้งนี้ทางเราหมูยนต์ขายเพียงแค่ 465,000 บาทนะครับ หากสนใจนะครับต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 084 ครับ 929 0301 ย้ำนะครับ 084 929 0301 สนใจอยากโทรมาคุยโทรมาปรึกษาเรื่องจัดไฟแนนซ์นะครับ หรือต่อรองราคาโทรเข้ามาได้เลยครับ ยินดี ทุกคำวิจารณ์ ยินดี ทุก คำสงสัยตอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ